ใช่พี่ วู้
ว้าว กินดี
เฮ้ยเฮ้ย มึงจะยึกยึกหาพ่อมึงนะ เฮ้ย เป็นที่อะไรไม่ตายสัส
วิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
อย่าบล็อกกู ไอ้ มึงสองรอบแล้วนะไอ้สตรีทเนี่ย มึงจะเบียดกูหาพ่อ โอ้ยมึงอีกแล้ว
บอสอย่าเพิ่งบอสอย่าเพิ่ง
โอ้ย
อยู่ข้างบนปะ อยู่นี่
เหี้ยเอ้ยโยนเกมอีกแล้วพวกมึง
โง่จริงอีที่ เฮ้ยมันกู้ เฮ้ย
บอม
ไอ้สัตว์
ในสวนในสอน
หูฟัง Twenty Shop ใส่หูฟัง Twenty Shop ยังไงดู something ดู something
อ่าโรย
อุ้ย
นี่ไง เพื่อนผมครับเพื่อนผมครับเพื่อนผมครับ
ไม่เท่าไหร่นี่ว่าไอ้เหี้ย
อืมร้อยยี่ห้าลุงจากบ้านเรา
หัว
โลมาก อี
เฮ้ยให้กูเอาก่อนก็ได้เฮีย
ดูโน่เอาให้กูโน่ ดูโน่เอาให้ขวาเลยโน่ ปั้งอ้าวหาย
อ่าขวาพ่อมึงดิ